สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ EP 3 ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์ E2 Visa นะคะ อย่างที่บอกไปที่คลิปแล้วๆนั้นเลยว่าเราสัมภาษณ์ทั้งหมด 2 ครั้งค่ะ โอเค เรามาเริ่มพูดกันถึงการสัมภาษณ์รอบที่ 2 หลังจากที่เรานั้นได้เสียใจเป็นเวลานมนานนะคะ ทุกคนเสียใจสักพักหนึ่งค่ะ ก็ ทนายเนี่ยก็โทรมาคุยกับเราค่ะว่าให้เราอะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการสัมภาษณ์รอบหนึ่งนะคะ เราก็เล่าไปทั้งหมด แต่ เราก็จะต้องเป็นคนจับทางได้ค่ะ ว่าแบบจริง ๆ แล้วอะที่เราพลาดคิดว่าเราพลาดเรื่องอะไรนะคะ แต่อย่างที่บุ๊กบอกไปคลิปที่แล้วค่ะบุ๊กคิดว่าบุ๊กน่าจะพลาดเรื่องที่บุ๊กก็ถามคำตอบคำแล้วก็ปล่อย dead air แล้วก็ไม่มีคำอธิบาย ให้ท่านกงเข้าใจให้เคลียร์ได้100%นะคะ คราวนี้พอเราเล่าให้ทนายฟังหมดเราก็บอกกับทนายว่าโอเคเราอยากจะลองสัมภาษณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทนายเขาก็จะรวบรวมเอกสาร คราวนี้มันดันไปเป็นช่วงกับที่ว่าสถานทูตเนี่ยเปลี่ยนกฎใหม่ค่ะทุกคนก็คือทนายเราเนี่ยจะต้องรวบรวมเอกสารน่ะให้อยู่แค่ภายใน50หน้าค่ะ50หน้าก็คือแค่50หน้านะทุกคน50หน้าเลยอะถ้าเราส่งแบบหน้าหลังอย่างเงี้ยนับ2แล้วก็ต้องให้ทางสถานทูตเนี่ยรีวิวเอกสารเราให้แล้วเสร็จก่อน อ๋อก็คือจ่ายค่าธรรมเนียม ส่งเอกสารเข้าสถานทูตเพื่อให้เขารีวิวเอกสารธุรกิจเราให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วสถานทูตเนี่ยจะเมลมาหาเราว่าโอเคเราสามารถจองคิวได้แล้วค่ะทั้งหมดนะคะเราก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ที่เราโดนปฏิเสธวีซ่ารอบที่1จนเข้าไปสัมภาษณ์รอบที่2ได้นะคะทั้งหมด6เดือนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พยายามเตรียมตัวทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็คือดีกว่ารอบแรกเตรียมคำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง ให้แบบมีความมั่นใจมากขึ้นในการพูดให้พยายามตื่นเต้นน้อยลงค่ะแล้วก็พยายามอ่านข้อมูลว่าช่วงนี้มีใครรีวิวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็เข้าไปเจอเฟซของพี่คนนึงค่ะซึ่งเขาอะเหมือนเคสคล้ายๆเราเลยคือพี่เขาว่าถูกปฏิเสธวีซ่ารอบที่1ค่ะแต่ณวันที่พี่เขามาลงใน Facebook อะค่ะคือพี่เขาผ่านแล้วตั้งแต่ที่เราอ่านรีวิวพี่เขามาเราก็รู้สึกว่าเคสเราคล้ายๆกันก็คือโดนปฏิเสธวีซ่ามารอบที่1ใช่ไหมคะคราวนี้ เราก็เลยมีการ inbox ไปหาพี่เขาค่ะไปปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็คือใจดีมากเลยเขาก็โทรกลับมาเลยแล้วเราก็มีการคุยกันประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะทุกคนพี่เขาแบบให้คำตอบทุกอย่างอย่างดีในมุมมองของพี่เขาในมุมมองของเราทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะว่าข้อผิดพลาดของพี่เขาคืออะไรของเราคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็แนะนำว่าให้เตรียมแบบนี้น่าตอบแบบนี้นะอะไรเงี้ยพอเราคุยกับพี่เขาอะเรารู้สึกเหมือนว่าเราอะยังไม่พร้อมจริงๆคราวนี้คิวเราอ่ะนัดไปวันที่1มีนาใช่ไหมคะเราสามารถเลื่อนคิวได้ทั้งหมด3ครั้งค่ะทุกคน บุ๊กก็รู้สึกว่าบุ๊กไม่พร้อมบุ๊กก็เลยขอเลื่อนคิวไปอีก1สัปดาห์ค่ะจากวันที่1มีนาเป็นวันที่8มีนาค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ก็เตรียมตัวทุกอย่างใหม่หมดเลย หมายความว่าคำตอบเนี่ยละเอียดมากขึ้น ครบถ้วนมากขึ้น แล้วก็ทำเอกสารเพิ่มมากขึ้นให้partner เราเขียนจดหมายว่าต้องการเราจริง ๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็คือ partner บุ๊กเขามีธุรกิจอีกเยอะมากนะคะทุกคน แล้วคราวนี้เขาอะต้องให้เราไปบริหารร้านนั้นเพราะเขาขายให้เราแล้ว แล้วทำไมเราถึงยังมาทำไม่ได้ทำไมเราถึงมาบริหารไม่ได้ทั้งที่เราถือหุ้นตั้ง 50%อย่างนี้ค่ะ ก็เลยให้เขาว่าเขียนจดหมายมา แล้วเราก็แนบเข้าไปด้วยค่ะ และรอบนี้นะคะ บุ๊กก็พยายามทำเอกสารทุกอย่างอะเตรียมให้ไปเหมือนนำเสนองานให้กับท่านกงเลยนะคะ คือทำใส่แฟ้มไปเลย ตั้งใจว่าทำเป็นเหมือน Presentation คือแบบเหมือนตอนสมัครงานแล้วเราแบบทำ present ให้กับท่านกงแบบนั้นเลยอะค่ะ โดยข้างในเนี่ยบุ๊กอะใส่เป็นพวกข้อมูลร้าน ข้อมูลธุรกิจแผนในการบริหารธุรกิจของบุ๊ก คือบุ๊กทำเป็นแบบ PowerPoint ไปเลยอะค่ะทุกคน และช่วงที่เราเตรียมตัวนะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เนื่องจากตอนนั้นเราก็ว่างงานแล้วเนาะ เพราะเราลาออกมาแล้ว เราก็เตรียมตัวแต่พยายามคิดหาคำถามว่าถ้าเราเป็นท่านกงอ่ะเราจะถามอะไรบ้าง แล้วเราจะเตรียมคำตอบให้ละเอียดที่สุด เราจะพยายามหาคำอธิบายให้ได้ดีกว่ารอบที่สัมภาษณ์รอบแรกอะค่ะทุกคน และแล้วนะคะก็ถึงวันที่ไปสัมภาษณ์ค่ะ คือเราอะตื่นมาตั้งแต่ตี 4เลย เพราะว่าเรานอนไม่หลับ ซึ่งคิวสัมภาษณ์เราอะคือ9:30ค่ะทุกคน เราตื่นตี 4มานะคะ ก็ใช้เวลาไปกับการนั่งสมาธิเพื่อที่จะให้เรามีสติมากขึ้นเวลาเราไปตอบคำถามวันนั้นน่ะทุกคน แล้วเราก็เดินทางไปสวนลุมเนี่ยตั้งแต่7 โมงเนาะ ถึงแม้คิวสัมภาษณ์เราจะเป็น9:30ก็ตาม เราก็ไปนั่งที่สวนลุมค่ะ แล้วก็ลดความตื่นเต้นน่ะ แล้วก็ซ้อมเรื่อยๆ ให้แฟนเป็นคนถามคำถาม แล้วเราก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฝึกฝึกฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เราก็เข้าไปสถานทูตตั้งแต่8:30ค่ะทุกคน คราวนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินท่านกงเบอร์6ก็คือท่านกงที่ไม่มีผมในตำนานนะคะ คือว่าเขาดุมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ย และแล้วแจ็คพอตก็เกิดกับบุ๊คค่ะ ก็คือวันนั้นคือวันที่ท่านกงเบอร์6นั้น เป็นคนสัมภาษณ์ E2 Visa ค่ะทุกคน พอเรารู้ว่าเป็นท่านกงคนนี้ใช่ไหมคะ เราก็หันไปบอกแฟนเลยว่าแบบแกถ้ารอบนี้แบบตุบอะก็ทำใจเนาะอะไรอย่างงี้เผื่อใจไว้ มันก็เลยเหมือนเราไม่ได้คาดหวังอะไร แค่เราจะมาเพื่อที่จะทำให้มันเต็มที่ที่สุดให้ดีที่สุดอะค่ะทุกคน และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้เข้าไปสัมค่ะ เราก็เข้าไปสัมนะคะ เราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยเอกสารที่เราเตรียมไปอะค่ะ ก็คือยอดขายของร้านนะคะ เราอะทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราไป present เลยอะทุกคนเหมือนไป present งานตอนสมัยเรียนมหาลัยอะท่านถามไม่กี่คำถามนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่คำถามก็จะคล้ายๆเดิม แต่ว่าเราอธิบายเรื่องพนักงานและก็ยอดขายร้านนะให้ท่านเพิ่มเติมค่ะ โดยที่เราเอา report ยอดขายของร้านอะ ไปให้ท่านดูเลย และระหว่างที่เราพูดอยู่อะค่ะ ท่านกงก็คือลุกขึ้นไปหยิบเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งในขณะที่เรายังพูดอยู่เลยทุกคน ตอนนั้นน่ะเราก็ตกใจนะ แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ปล่อยให้มัน dead air แล้ว ต่อให้ท่านทำอะไรก็แล้วแต่เราจะมาพูดในสิ่งที่เราอยากพูดอะทุกคน ประเด็นที่แล้วอะค่ะ ที่เรา ติดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถอธิบายได้ในครั้งนี้ค่ะ ระหว่างที่ท่านลุกไปนะคะ คือท่านไปหาบัตรสีชมพูอะค่ะทุกคน ท่านเอาบัตรสีชมพูเสียบในพาสปอร์ตเราแล้วก็ยื่นมาให้เราใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้สีขาว แต่ถ้าเราได้สีชมพูแปลว่าเราต้องไปจ่ายตังค่าวีซ่าค่ะทุกคน ท่านก็ยื่นมาให้แบบนิ่งๆเลย แล้วท่านก็บอกนะคะ บอกว่าให้เราอ่ะไปจ่ายตังตรงนู้นนะ แล้วเดี๋ยวเอากลับมา เราก็หยิบแบบงงๆหยิบมา แล้วเราก็เดินกลับหลังหันแบบทื่อๆเดินแบบทื่อๆแล้วแฟนเราก็เดินตามมาเราก็หันไปถามว่าแกนี่คือเราผ่านแล้วหรออะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราอ่ะก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เป็นแบบเจ้าหน้าที่จ่ายเงินนะคะ คือคุณพี่เจ้าหน้าที่อ่ะเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วเราก็ถามเขาว่าพี่คะคือว่าแบบนี่คือหนูผ่านแล้วใช่ไหมคะ พี่เขาแบบใช่ค่ะผ่านแล้ว เพราะว่าน้องมันจ่ายตังค์แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จ่ายตังค์เสร็จเนี่ยเราก็เอาพาสปอร์ตเนี่ยไปคืนท่านกงนะคะ คนเดิมค่ะ และคราวนี้ก่อนกลับเนี่ยเราก็แวะซื้อกาแฟนะคะ ในสถานทูตค่ะ ถึงแม้จะแพงแต่ว่าก็อยากจะซื้อมาก อยากจะกินมาก ดีใจด้วยแหละ แล้วก็รีบออกไปโทรศัพท์บอกที่บ้านทันที เพราะว่าครอบครัวเราก็คือ รอฟังข่าวกันอยู่ว่ายังไงผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือสรุปว่าผ่านค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังจะอยากมาที่นี่ค่ะ ก็ถ้าบุ๊กพอจะช่วยอะไรได้นะคะ ก็ลอง inbox มานะคะ แล้วมาถามกันได้จริงๆอ่ะบุ๊กก็อยากช่วยทุกคนเหมือนที่พี่คนที่เคยแบบโทรคุยกับบุ๊กบอกรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างกับบุ๊กเนี่ย บุ๊กก็อยากจะช่วยคืนให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าประสบการณ์ของบุ๊กนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะมาทำธุรกิจที่นี่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมกด follow นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปให้บุ๊กด้วยนะ ขอบคุณค่ะ